To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เขินน่ะ
Happy birthday to you.
เขาไป เลยแฟนคลับเขาไปเลย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณมากนะครับ ก็ มีสิ่งหนึ่งที่กูอยากจะบอกทุกคนนะครับ ก็คือ ขอบคุณครับที่ทุกคนรักกู๊ดมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ เราอยู่ด้วยกันมา บางคนอาจจะเจอกัน ปีหนึ่งบางคนอาจจะเพิ่งเจอกัน แล้วก็บางคนอาจจะเพิ่งมาพบปะกันนะครับ ก็ขอบคุณที่น่ารักกับกู๊ดมาโดยตลอดเนาะขอบคุณที่ทำทุกอย่างให้กู๊ดกู๊ดก็ไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะมีคนมารักกู๊ดได้มากถึงขนาดนี้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ happy happy แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆ ไม่ต้องรักกู๊ดมากแต่รักกู๊ดไปนานๆนะครับเพราะกู๊ดก็รักทุกคนเหมือนกันนะ ขอบคุณมากครับ อย่าร้องไห้นะครับ
เอามาถ่าย
ถ่ายรูป